โทษทีพี่รู้ว่าประมาณกี่นาที
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะ
น่าจะใกล้แล้วครับ เพราะสภาพการจราจรกรุงเทพมันก็เอาการอยู่
ไม่เราไปตามหาไซดี้ได้ที่ง่ายๆง่ายๆแน่นะคนอาจจะชอบก็ได้
ก็ถ้านักเตะไม่มาหาคุณก็ sorry นะครับโอเคโอเคกติกานะครับ
ผมถ่าย
โอ้ยลงยิงนิดจริงด้วย มีสิทธิ์แล้วมีสิทธิ์แล้ว อ้าวจองนั้น
ตาโอเล่
เจอรัน อาซาดิอาซาดิ Come on, come on, come here. Please, please. Forward, forward. Come on, come on. หมดหมด
อาเก
พี่ระวังพี่ระวัง
ดาวดึงดาวดึง จอนสัน
อดหมด
อด
อดหมด
เคลลี่เคลลี่เคลลี่ สเตอร์ลิง สเตอร์ลิง
เตี้ยจังเตี้ยจัง
อาบัตโต บอลินี่
โอ้ยนี่
โย่โย่โอ้ไอเบ้ไอเบ้ไอเบ้
ไอเบ้
สกาเทล สกาเทล แอนเดอร์สันแอนเดอร์สันไอ้นี่วิสตอมป่ะ
วิกรม
โจเล
โทเล่โท่เล่ นี่ขนาดยังไม่เซ็นเลย
โลคัส
โทเล่โทเล่
โซเลส ไอ้เชี่ยกู ถ่ายโซเลสไม่ทันว่ะเมื่อกี้
อดหมด
มันหยุดพอดีเย็ดมอน ใครวะเนี่ย มิยาเล่ I love you อัพไซดี้มาแล้วเนี่ย
มิโยเล่ เอาซาดิ
อัพไซดี้
เอาซาดิ I love you
อัพไซดี้
I love you
ใครวะเนี่ยบอลินี่เหรอบอลินี่บอลินี่จัง โคตินยา
What is you? บราซิลบราซิลบราซิล
ฟาวเลอร์ the god ฟาวเลอร์ ไม่เป็นไรครับ ให้เขาดีใจหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ พอเดี๋ยวเขาจะน้อยใจว่า ไม่รู้จักกันนะ
ฉันบอกว่าเข้าพรุ่งนี้เดี๋ยวได้ลายเซ็นพรุ่งนี้
ได้ครับ